ออกมาขีดเขียนระบายสีปันฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์ เกมกลิ้งหมายเลขแปด สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมวันนี้พี่โจจะทำเกมให้น้องๆเล่นเลือกเกมที่มาจากตัวเลขตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแน่ทีมงานครับรันตัวเลขมาเลย ไป หยุด ถึง เลขแปด เอาไปทำเป็นเกม หาลักษณะเด่นของเลขแปดเลขแปดมันเป็นยังไงครับ มันถูกเขียนอย่างนี้ใช่ไหม วน อ๋อมันวนแบบ เหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนจะออกมาเป็นเกมแบบ ลักษณะไหนอ่ารอติดตามดีกว่าสอนศิลป์วันนี้ครับ ไอเดียสอนศิลป์ เกมก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณอะไรที่ติ้นเล่นต่อเนื่องแบบ ได้เรื่อยๆเรื่อยๆอันดับแรกนะครับพี่โตจะใช้จานขนาดนี้วาดวงกลมรอบๆจาน หลังจากนั้นครับแก้วพลาสติกขนาดใหญ่หน่อยกะประมาณประมาณดูเพราะว่านี่ทำให้ดูนะให้ระยะมันเท่ากันทุกด้าน นะครับเป็นวงกลมแบบนี้ลากเส้น ตัดตามชิ้นแบบนี้ตรงกลางตรงนี้เราจะเจาะรู ที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ตัดออกมาทั้งหมดสองวงแล้วพอตัดครึ่งมันก็จะกลายเป็นสี่ชิ้นสองอันเก็บไว้ก่อนรอด้านข้างอีกอันหนึ่งมาทำงี้ใครอยากเป๊ะก็ได้นะแต่ผมไม่โตก็เหมือนเดิม <laughs> แนวกะกะ ทำเหมือนกัน น้องๆอาจจะงงว่าพี่โตกำลังทำอะไรอยู่นะครับก็เติม ลวดลายเข้าไปจะแบ่งช่องแบ่งช่องแล้วเดี๋ยวเราจะไประบายสี ก่อนที่จะไประบายสีก็นี่ครับตัดเป็นเส้นๆให้มีขอบขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะทากาวแปะแบบนี้ อันนี้ปลายเปิดตรงนี้เดี๋ยวก็ รอไปตัดนะครับส่วนโค้งที่เหลืออันนี้ไว้ด้านใน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวรอให้กาวแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัดตรงปลายตรงนี้ออกนะครับผมอ่ะพี่ตัวมีชิ้นที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้วครับโอเคนี่ตัดเรียบร้อยกาวแห้งมาประมาณนึงแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็เราจะมาระบายสีกันสีม่วงอ่อนนะครับแดงหนึ่งส่วนน้ำเงินหนึ่งส่วนแล้วก็ขาวสองส่วน เสร็จเรียบร้อยนะครับรอให้สีแห้งต่อไปอ่านี่อาจจะต้องใช้รายละเอียดนิดหน่อยนะครับผมข้างในสุด สีเหลือง ตามด้วยสีชมพูอ่อนสีชมพูอ่อนนะครับแดงหนึ่งส่วนขาวสองส่วน สีส้มเหลืองหนึ่งส่วนแดงหนึ่งส่วน ประมาณนี้แต่จริงๆก็อาจจะไประบายให้มันทับแถบเส้นสีดำของเราไปเลยก็ได้นะครับสีม่วงต่อละกันสีม่วงอันนี้ก็ตัวรอข้างในให้มันแห้งประมาณหนึ่งนะเราระบายขอบครับ พี่ตัวมีอันที่สีแห้งแล้วเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วมาดูกัน เอาละครับและนี่คือทั้งหมดที่ระบายสีแห้งเสร็จเรียบร้อยตรงปลายตรงนี้พี่โตเจาะรูไว้หมดเลยและมีเพิ่มเติมมาอีกสองชิ้นนี้นะครับเราต้องการความหนาตรงที่ที่เราเจาะรูนะครับเราตัดกระดาษลังขึ้นมา อีกหนึ่งชั้นวางซ้อนลงไปโอเคมาถึงการประกอบครับประกอบร่างออกมาเป็นตัว S ก่อน ซูเปอร์แมนเสร็จปุ๊บอันนี้ประกบบน อันนี้ประกบล่างส่วนอันล่าง ทำตรงข้ามกัน นี่อันนี้ติดล่างอันนี้ ติดตัวบนนี่อ่า อย่างนี้ครับแล้วเราก็จะใช้หมุดสีทองเอามาประกบเชื่อมกัน ต่อมา กางออก โอเค อ่าต่อไปครับชิ้นนี้ชิ้นนี้นะ โอเค ต่อไป แป๊บเสร็จเรียบร้อย ไม่มีที่สิ้นสุด ตาดาดา ฮัชชาลูกปิงปอง ใส่เข้าไปสิเนี่ย ชึบอย่างนี้ครับแล้วเวลาเล่น ให้มันกลิ้งอย่างนี้ เฮ้ยจะว่าอ้าวผิดออกผิดทางมันต้องไปอย่างนี้ก่อน นะปึ๊บแล้วก็ไหลไปใช่ไหมพอไหลไปมันกำลังจะล้นมันไม่ทัน อ่าเข้าใจวิธีเล่นยังเริ่มเข้าใจยังเริ่มเก็ตยังต้องรับให้ทันไปเรื่อยๆแล้วก็จับเวลาใครได้กี่รอบใครได้เยอะสุดคนนั้นชนะ ตื่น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 อ้าวเฮ้ย ต้องให้มันเลยไปก่อนให้มันเลยไปพอเลยไปเสร็จปุ๊บ เฮ้ยจะปั๊บ เฮ้ยจะปั๊บไม่ทันพี่โจได้รอบเดียวอ่าเห็นไหมหรือจะให้ง่ายเลยนะแนะนำว่าอย่าเอียงตั้งให้ประคองค่อยๆประคอง เห็นไหม จะเร็วมันจะมันจะเร็วเพราะฉะนั้นค่อยๆไปเฮ้ยจะปึ๊บ มันปึ๊บปึ๊บหลุด มีสมาธิอยู่ที่การฝึกฝน เลขแปดของเราจะไปได้ทั้งหมดกี่รอบถ้าทำได้ครบแปดครั้ง แปดครั้งในเวลากี่วินี่เออจะตั้งกติกาขึ้นมาให้มันเป็นเลขแปดต่อเนื่องไปอ่า ทำเลขแปดให้ครบรอบแปดครั้งภายใน สิบวิถึงจะชนะถึงจะผ่านเข้ารอบแน่พี่โจเอาเป็นว่าตกรอบแล้วคนแรกนะครับผมทำยาก อ่ะลองดูครับ สอนศิลป์ Inbox สอนศิลป์ Inbox นะครับตอนนี้เป็นชิ้นงานของน้องอะไรเอ่ยรอติดตามกันอยู่หรือเปล่าถ้ารออยู่มาเจอกันเลยกับคนแรกคนนี้ชื่อน้องมิ้นค่ะอยู่ป สอง ชอบดูพี่โจพี่พลสอนประดิษฐ์ชิ้นงานมากๆเลยค่ะตามดูตั้งแต่ไทย พี บี เอส จนมาเป็น เอ แอล ที วี แล้วนะครับผมวันนี้ส่งผลงานภาพวาด doodle ขนมต่างๆมาให้ดูค่ะมีขนมอันนู่นอันนี้อย่างที่ตัวน้องมิ้นวาดมานะครับนี่ขนมหลายๆอย่างจริงๆเพราะว่าเราเองเด็กๆทุกคนหรือแม้แต่ผู้ปกครองเองเราก็ชอบของหลายอย่างบอกว่าขนมที่ชอบที่สุดอะไรรู้ตอบได้ชอบที่สุดแต่เราไม่ได้ชอบอันนี้อย่างเดียวนี่ชอบลำดับที่สองชอบลำดับที่สามชอบอันนี้พอๆกัน ชอบไปหมดเลย วาดออกมาเป็นแบบ doodle แบบนี้น่ารักดีครับขอบคุณนะครับน้องมิ้นนี่แล้วลงสีสวยด้วยอ่ะโอ้คนต่อมาครับน้องใบบัวอายุห้าขวบอันนี้อยู่อนุบาลสองมาจากพะเยานะครับผมดูสอนศิลป์ตลอดเลยน้องวาดรูปผีหมีค่ะติดกับพู่กันไว้น้องอธิบายว่าหมีเป็นผีเลยไม่ระบายสีให้เป็นสีขาวผีหมีของตัวน้องใบบัวนะครับมันก็จะมีลักษณะของที่เป็นวาดรูปหมีสีขาวแล้วก็มี ตาแดงๆ <laughs> มีเลือดไหลนิดหน่อย มีปากมีแผลต่างตัวต่างๆมันก็ตัวใบบัวเองก็ น่ารักดีไม่ต้องระบายสีก็ได้มีเหตุผลของของการทำชิ้นงานด้วยว่าเป็นสีขาวแล้วก็ไประบายสีส่วนอื่นๆแทนนะครับผมเจ๋งมากนี่ ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์เอาวันนี้พี่โจลาไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน